โอเคครับวันนี้เราจะมา ให้อาหารกุ้งกันดีกว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงครับ เป็นมื้อที่ไหนมื้อแรกหรือมื้อที่สอง
สอง
เป็นมื้อที่สองครับมื้อเช้าให้ไปแล้ว แต่อัดคลิปอัดมื้อที่สองครับ อันนี้ก็จะมีอาหารกุ้งผสมกับวิตามินซีใช่ไหม วิตามินซีอะไรอีก
ผงเคลือบ
ผงเคลือบ อืมผงเคลือบแค่นั้นใช่ไหม
อ่าสองอย่างสองอย่าง
อันนี้ประมาณเท่าไหร่นะกิโล
สามโล
สามโลนะครับอืมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกุ้งกันครับ
กุ้งอายุ สิบแปดวัน
กุ้งอายุสิบแปดวันครับผม โอเคครับเราก็มาที่บ่อกุ้งกันแล้วนะครับเรากำลังทำการให้อาหารกุ้งนะครับอันนี้บ่อประมาณบ่อนี้ประมาณหนึ่งไร่นะครับ นี่ให้หวาน เวลาเราหวานแล้วหวานเป็นอย่างนี้ตวัดตวัดคล้ายๆหวานข้าวอะหวานข้าวหวานปุ๋ย เพื่อ มันอาจจะไม่ถึงกลางบ่อนะแต่ว่า กุ้งมันมากินมันเองฮะ เราก็จะมียอ มียอนี้ก็คอยไว้ ไว้เช็คอาหารน่ะ กุ้งประมาณสิบแปดวันนะตัวก็จะไม่ใหญ่แล้วเป็นกุ้งขาวอะกุ้งที่อยู่ตาม กุ้งขาวก็ถ้านึกภาพไม่ออกก็ใครเคยไปกินหมูกระทะก็กุ้งที่อยู่ตามร้านหมูกระทะนะฮะ
อาหารสามโลใส่ลงไปหนึ่งช้อน
อาหารสามโลใส่ลงไปหนึ่งช้อนอันนี้กุ้งมันก็จะ
เอาไว้ ไว้เพื่อเช็ค
ตัวมันก็ยังไม่ใหญ่อะมันก็คล้ายกุ้งฝอยเลยอะ เพราะตอนปล่อยทีแรกนะ บ่อนี้ปล่อยไปแสนตัวนะ ปล่อยทีแรกก็ ตัวมันจะเล็กมากอะเป็นไรๆเลย แต่ตอนนี้มันสิบแปดวันมันก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วเท่ากุ้งกุ้งฝอยนะ อันนี้เราก็ใส่อาหารลงไปในยอนะฮะเดี๋ยวประมาณไปประมาณชั่วโมงเดี๋ยวเราก็มาเช็คอาหารดูว่า อาหารมันหมดหรือยังเช็คเพื่อว่า ดูว่ากุ้งมันกินอาหารหรือเปล่าถ้าอาหารหมดก็โอเคแต่ว่า กุ้งมันกินอาหารดี ช่วงนี้เป็นช่วง ช่วงหน้าหนาวอะ อากาศจะเย็นเย็นหน่อยปัญหาของกุ้งก็คือว่า มันจะไม่ค่อยกินอาหารอะมันมันมัน อากาศเย็นแล้วมันค่อยขึ้นมากินอาหาร ประสบปัญหาเยอะสำหรับ เกษตรกรที่ชอบเลี้ยงกุ้ง หน้าหนาวทีไรกุ้งไม่ชอบกินอาหารแล้วมันจะไม่โต ทำให้ ระยะระยะเวลาในการเลี้ยงก็จะนานขึ้นไป กว่าปกติ จากปกติเลี้ยง หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันก็ อาจจะมีถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ วัน ถ้ากุ้งไม่กินอาหารบางทีน้ำมันก็จะ เสียด้วยครับ หวานปึ๊บหวาน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นน้ำเพื่อทำออกซิเจนให้กุ้งนะ ไม่ได้เปิดตลอดเวลา เปิดไปช่วงอาจจะติดมาแล้ว เท่าไหร่วันละกี่ครั้งสองครั้งเครื่องปั่นน้ำ อ้าว <laughs> กุ้งไม่ว่า <laughs> กุ้งไม่ว่าแล้วมันมีอะไรด้วยเดี๋ยวโอ้โหมันมีกบด้วยเฮ้ยอย่างนี้มันกินกุ้งปะเนี่ย
ไป ไปเลยไง
มันไปเดี๋ยวมันกินกุ้งปะ มันต้องกินดิ
เมื่อกี้ว่าจะเอาไอ้นี่
ถามว่าทำไมถึงมีกบผมจะ <laughs> ซูมมาดูซูมมาดูด้านข้างทำไมมีกบในบ่อกุ้ง <laughs> ทำไมจะไม่มีกบครับนี่ครับบ่อข้างๆบ้านเนี่ย บ่อข้างบ้านเขาเลี้ยงกบครับผม เออบ่อข้างบ้านเลี้ยงกบไม่ว่า หมาเห่าอีก เฮ้ยเดี๋ยวกัดซะเลยนี่เฮ้ย เดี๋ยวเข้ามานะกัดนะเว้ย กัดนะ <laughs> อันนี้พยายามเอาแบบ ผ้า ผ้าเขียว เฮ้ย มากันไม่ให้มี เดี๋ยวกัดอะไรหมานี่ <laughs> อันนี้พยายามเอาผ้าเขียวมากันไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมลงมาในบ่อนะบ่อนี้มันจะเสียอย่างหนึ่งมันใกล้แบบ ใกล้อะไรนะมีทั้งร่องน้ำมีทั้งบ่อเลี้ยงกบ ยอนี้ก็จะทำให้สองมุมอะสองสองยอครับ ไว้เช็คอาหาร นู่นมุมนู้นยอหนึ่ง มุมนี้ยอหนึ่ง ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น เห็นที่เป็นเชือกขึงนี้ก็เมื่อก่อนก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำนะ อันนี้ก็จะเป็น ได้เอ็น ได้เอ็นกิ่งกระเชือกนะ ข้ามบ่อเลยด้วยความ ด้วยความขยันจัด <laughs> ขึงอันนี้ก็กันพวกนกพวกอะไรลงมาโฉบมาจิก กุ้งนะ กันได้อยู่อาจจะช่วยได้ไม่ไม่เยอะแต่ช่วยได้อยู่นะ ถามว่าเลี้ยงยากไหมก็ เลี้ยงยากพอสมควรนะ เพราะว่า มันไม่ใช่ว่าปล่อยกุ้งลงไป เอาน้ำลงไปในบ่อ แล้วก็จะต้องมา ให้อาหารธรรมดา แล้วก็รอจับมันไม่ใช่ก็ ไหนจะต้องมาดูเรื่องน้ำอีก เพราะ ถ้าบ้านไหนไม่มีบ่อพักน้ำก็ต้องเอาน้ำไปตรวจทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่าดูว่าค่า พี เอช ของน้ำมันได้หรือเปล่า ถ้าค่า พี เอช ไม่ได้มีความกรดด่างก็ ต้องเติมปูนเติมสารอะไรเข้าไปอีกครับ อันนี้ก็ สิบแปด วัน ก็รออีกประมาณสัก หกสิบกว่าวัน น่าจะจับได้ฮะ เดี๋ยวต้องค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง อาจจะถ่ายไปทีละสิบวัน อาจจะอัดคลิปลงทีละสิบวัน ว่ามัน มันจะโตได้ระดับไหนทีละสิบวัน สิบวัน สิบวัน โอเคครับ สำหรับวันนี้พามาดูบ่อกุ้ง กุ้งซึ่งยังไม่ได้โตมาก อายุ ตัวกุ้งประมาณ สิบแปด วันนะครับ ยังไง ทีละไปทีอีกทีละสิบวัน สิบวันจะมาอัปเดตทีละ ครั้งนะครับ ว่ามันโตได้ระดับไหน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ